ครบจบในคลิปเดียว เพราะวันนี้เราจะมาเวททั่วร่างนะคะ 30 นาที มีท่าถึง 35 ท่า ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ แถมเวทที่ดาวใช้เนี่ยจะใช้แค่ข้างละ 2 กิโลเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ยากเกินไป แต่ถ้าใครที่ออกมานานแล้วแข็งแรงมากกว่านี้อยากเพิ่มข้างละ 5 กิโล ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเวททั้งหมด 4 part ด้วยกันค่ะ part แรกเนี่ยก็จะเป็นเน้นในส่วนของ lower body นะคะ ทั้งก้นต้นขาน่องจัดให้หมดเลยนะคะ และส่วนที่ 2 ค่ะก็คือ upper body นะคะ ส่วนของนี่ต้นแขนนั่นเองแล้วก็หัวไหล่นะคะ และส่วนที่ 3 ค่ะก็คือ full body เลยทุกส่วน และส่วนที่ 4 คือส่วนสุดท้ายนะคะ เน้นให้กับใครที่มีปัญหาหน้าท้อง เพราะว่าเราจะเพิ่มความแข็งแรงของหน้าท้องกันด้วยค่ะ ก็ถ้าพร้อมนะคะ เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ ท่านี้ค่ะ side lunge ไป press แบบนี้นะคะ ยกไป ท่านี้นะคะ โดนต้นขา โดนในส่วนของหัวไหล่ด้วย ฮึบ เยี่ยมเลยค่ะ อีก 10 วินาที สู้ๆนะคะ
I don't wanna chill, I don't wanna wait. 더 이상 숨기지 않아 나의 맘을 take it.
2 1 โอเคค่ะ ท่าที่ 2 นะคะ ท่านี้จะเป็นท่า dumbbell lunges ค่ะ อันนี้เราจะไปข้างหน้าละกันนะคะ เป็น forward lunge มาค่ะ ท่าพร้อมแล้วนะคะ ลงไปต่ำๆแล้วก็กลับมาค่ะ ถือดัมเบลไว้สองข้าง ท่านี้ก็คือโดนในส่วนของต้นขานะคะ แล้วก็ก้นเหมือนกัน หายใจเข้านะคะ ตอนที่เราลง แล้วก็หายใจออกตอนที่เราดันตัวขึ้นมาค่ะ โดยที่เวลาที่เราดันตัวให้เราใช้แรงจากต้นขาของเรานะคะ จากฝ่าเท้าของเราค่ะในการดันตัวขึ้นมา เดี๋ยววันนี้เราทำท่าละแค่ 40 วินาทีเท่านั้นนะคะ มีถึง 35 ท่า part ละ 10 ท่า แล้วก็สุดท้ายหน้าท้องอีก 5 ท่าค่ะ
나는 지금 목이 너무 말라 한 잔 들이길래 네가 만든
ครบจบในคลิปเดียว ไม่ต้องหาคลิปอื่นแล้วทำวันละ 1 รอบต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าซูโม่นั่นเอง ซูโม่ตรงนี้นะคะ ให้เราเอาเท้าไว้แบบนี้ กว้างกว่าตอนแรก ดัมเบลไว้ตรงกลางนะคะ ก้มลงไปดัมเบลแตะพื้นแล้วก็ขึ้นมา ท่านี้โดนต้นขาด้านในสุดๆเลยค่ะ เป็นท่า lower body ที่โดนก้นดีมาก คนที่ก้นเด้งๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าฝรั่งเขาเนี่ยชอบทำท่านี้บ่อยๆค่ะ เพราะว่ามันโดนก้นมากกว่าท่าสควอตอีก แถมโดนต้นขาด้านในเต็มๆด้วย เรายังอยู่ในท่าที่ 3 ของ part lower body กันอยู่นะคะ โอเค จากนั้นค่ะ Romanian deadlift นะคะ ท่านี้ให้เราหันไป 45 องศาก็ได้ค่ะ จากนั้นค่อยๆลงนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ โดยที่เวลาที่เราลงนะคะ จะช้าๆ จังหวะที่ขึ้นดึงขึ้นมาไวกว่า จังหวะลงได้ค่ะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกตอนที่เราดันตัวขึ้นมานะคะ
You make me feel alright, so nice. I know you wanna do more, say less. You can stay the night, you don't gotta go.
ท่านี้เหมาะกับคนที่อยากให้ก้นเด้ง แต่กลัวต้นขาใหญ่ ต้องจดไว้นะ ท่านี้ทำบ่อยๆ เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา ก้นเด้งไวค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เอาดัมเบลนะคะ ท่านี้ใครที่มีเก้าอี้หรือว่ามีอะไรที่เป็นบันไดเงี้ยค่ะ step up ขึ้นไป แล้วก็ถอยกลับมาได้ แต่ถ้าไม่มีก็คือแค่ลงไปซ้ายขวา แล้วก็กลับมาแบบนี้นะคะ ก้าวไปข้างหน้า ทำท่า squat แล้วก็กลับมา ฮึบ กลับมา เยี่ยมเลยค่ะ
Yeah, we taking off, I don't be fly. I got the sauce, you got the spice. Time ain't an issue with
squat ไปต่ำๆ
I'm right beside you this night. Comfort like memory, it's you and I.
ปึ๊บ
Nobody else, no, I ain't about to kiss and tell. I wanna get to know every inch of ya. Wanna see where you been, where you from. Hands on your waist,
โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาในท่า Single Leg Deadlift นั่นเองค่ะ ลงไปนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็สลับข้าง ดึง ซ้ายขวาค่ะ คล้ายๆกับ Romanian Deadlift เลย แต่แค่ว่าเราจะงอขาหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ก้มลงไป ท่านี้ไม่ยากนะคะ ต้องโฟกัสก้นดีๆ ถ้าเราทำถูกต้องก้นเราต้องรู้สึก burn นะคะต่อไปค่ะ มาในท่า Dumbbell Calf Raise นั่นเองนะคะ ท่านี้เราขอ ทำเหมือนคล้ายๆ squat เลย ทีนี้เวลาที่เราลงไปเสร็จปุ๊บ ให้ยก ซ้ายขวาแล้วค่อยขึ้นมาแบบนี้นะคะ squat ลงไป Calf Raise ฉีกกฎการทำแค่ท่า Calf Raise ทั่วไปนะคะ ยืนทำไม่เอา squat ลงแล้วก็ทำเลย ก็จะท้าทายมากกว่าเดิมอีก
Now I'm in the game, I was on the bench.
First I was renting, now I'm collecting rent.
สุดยอดค่ะท่านี้
Want the bands, spending all the bag like here I go again. Outside since the chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on?
อีก5วิสู้ๆ
Paper long, 8 day wake up and I thank God.
สุดท้าย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่า Dumbbell Lateral Lunges นะคะ ท่านี้ก็คือให้เราถือดัมเบลไว้แบบนี้ จากนั้นค่ะ เอียงตัวไปนะคะ เอาดัมเบลแตะที่เท้ากลับมา แล้วก็สลับซ้ายขวาได้เลย
And I'm like, why me? I heard these labels wanna buy me.
ฮึบ แบบนี้นะคะ
Style me. I roll G's and they grind me. Now I'm on my game, nothing is the same.
แตะไปค่ะซ้ายขวา ยิ่งใครที่ใช้ดัมเบลหนักเนี่ยก็อาจจะทำช้าลงได้ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะเรามีการใช้เวทด้วย อีก10วินาทีค่ะสู้ๆท่าที่9แล้วเนี่ย แป๊บเดียว ใช่ไหมจะขึ้นท่าที่9ใช่ไหมคะอ่ะโอเคต่อไปค่ะ ก็จะเป็นท่า <coughs> glute bridges นะคะท่านี้ให้เรานอนลงไปค่ะ นอนลงไปนะคะ เสร็จแล้ว ยกก้นขึ้นนะคะ ถ้าใครที่อยากให้หนัก เอาดัมเบลวางบริเวณนี้ได้ แล้วก็ยกขึ้น แบบนี้นะคะ
When there's a problem, you become like a wall. And every time I trip, it's a free fall. Why don't you help me the way I help you? You don't have to save me, just be my parachute. When I'm feeling down, you're just not there, making sure I'm okay.
โอเค ต่อไปนะคะ ยกขาสลับค่ะ รอบนี้เราจะทำท่า bridge แต่ว่าเราจะยกขึ้นแบบนี้ ทำรอได้เลยนะคะ เมื่อกี้เราขาดไปนิดนึง ไปเลย ปึ๊บ สลับซ้ายขวาเร็ว เดี๋ยวท่านี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ถือว่าเสร็จไปใน part แรก ต่อกันที่ part สองนะคะ part สองก็จะเป็นท่าที่เราจะเน้น upper body ค่ะ นั่งทำได้นะคะจริงๆ หรืออยากยืนทำก็ได้ แต่เดี๋ยวดาวจะนั่งทำดีกว่า เพราะว่าไหนๆเราก็อยู่บนเสื่อละ โฟกัสในส่วนของต้นแขนนะคะ โอเค ทีนี้ค่อยๆดึงตัวลุกขึ้นมาค่ะ เพราะว่าต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็นท่า upper body ค่ะ upper body ท่าแรกนะคะ เป็นท่า dumbbell shoulder press ไปอย่างนี้ ขึ้นไป ง่ายๆเลยนะคะ เป็นท่า shoulder press ท่า basic ที่น่าจะเห็นหลายๆคนทำเนาะ ค่อยๆยกขึ้นนะคะ พร้อมกันช่วยกระชับต้นแขนได้ดีมากๆค่ะ ฮึบ อีก10วินาทีค่ะ จังหวะลงหายใจเข้าจังหวะขึ้นหายใจออก ฮึบ ต่อไปไปบนเสื่อนะคะ ท่านี้ ถ้าง่ายก็คือแค่ดึงแบบนี้สลับ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่ท้าทายพอให้ทำอยู่ในท่าแพลงก์แล้วก็ค่อยดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือทำได้ทั้งท่าง่ายแล้วก็ท่ายาก เลือกเอาได้เลยค่ะว่าตัวเองสะดวกแบบไหน แต่ใครที่ทำแพลงก์เวลายกอย่าส่ายตัวเยอะเกินไป พยายามทรงตัวดีๆ หายใจเข้าออกตามปกติ เวลาทำแพลงก์น้ำหนักของเราก็จะลงที่ดัมเบลมากขึ้น ใครที่เจ็บมือนะคะ เอาเข่าลงได้ แล้วก็ดึงแบบนี้ขึ้นได้เหมือนกัน ไปค่ะ ซ้ายขวา bend regranite rows นะคะ จากนั้นค่ะ ดัมเบล bench press นะคะ ท่านี้ก็คือให้เรา ถึงแม้ว่าเราจะไม่มี bench นะคะ ให้เรานอนลงไปเลย แล้วก็ press ขึ้นมาค่ะ ฮึบ หายใจออก ตอนที่เราดันขึ้นนะคะ ท่านี้ได้อกด้วยค่ะ ใครที่อยากให้อก firm กระชับ เวลาลดน้ำหนักแล้วหน้าอกหายอยากให้มัน firm ต้องจัดด้วยท่านี้โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราอยู่ในท่า bent over rows ท่านี้นะคะ ดาวขอลุกขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บให้เราเอียงตัวประมาณ 45 องศานะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาซ้ายขวาสลับกัน วันนี้จะมีลุกๆนั่งๆเยอะหน่อยนะคะ เราจะได้แบบ burn แคลอรี่เวลาที่เราเปลี่ยนท่า เราจะได้ไม่คุ้นเคย เพราะปกติแล้วเราจะชอบจับกลุ่มเนาะ ให้กลุ่มนอนอยู่ด้วยกัน กลุ่มนั่งอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอบนี้อาจจะแบบมีสลับสลับบ้าง เราจะได้ไม่ชินค่ะ ไม่งั้นเดาได้หมดเลย คนที่ออกตามบ่อยๆ เอาโปรแกรมที่แตกต่างมาให้ลองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นท่าไตร alternating dumbbell curl นะคะ ทีนี้ก็คือเราจะแค่ยกขึ้นมาแบบนี้เฉยๆ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซ้ายขวาสลับกัน ให้เราหายใจออกตอนที่เรายกขึ้นมานะคะ ค่อยๆดึงขึ้น กลับมา เยี่ยมค่ะ ท่านี้จะทำให้ต้นแขนเฟิร์มนะคะ เวลาเราเบ่งกล้ามอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกแข็งๆ แต่ไม่ต้องกลัวว่าแขนจะใหญ่นะคะ เราควบคุมอาหารไปด้วย ถ้าเราออกกำลังกายเวทแล้วเราไม่คุมอาหาร เราจะกลายเป็นหมูแข็งแรง ถ้าใครที่ไม่อยากเป็นหมูแข็งแรงต้องปรับการทานของเรานะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะต้องทานยังไง เดี๋ยวดาวช่วยดูเรื่องของแคลอรี่ต่างๆให้นะคะ เดี๋ยวจะคำนวณให้ตาม BMR เลย แล้วก็มีการกินนะคะ ครบเลยทั้ง 30 วัน ว่าคุณจะต้องกินอะไรบ้างเพื่อให้เป็นไปตามค่า BMR ของร่างกายคุณ มันจะ burn ไขมันได้ไวมากนะคะ เพราะหลายคนคุมอาหาร แต่ไม่เคยดูเลยว่าแคลอรี่ที่เรากินเนี่ยมันมีเท่าไหร่ มันเหมาะกับร่างกายเราหรือเปล่า เราจะลดไขมันได้ไหม เราไม่รู้จุดนี้แล้วเรากินคลีนไปเรื่อยๆ มันไม่เห็นผล ฉะนั้นถ้าอยากรู้นะคะ แอดมาที่ LINE @Fit Kab Dao แล้วก็บอกว่าขอตาราง BMR นะคะ เดี๋ยวจะช่วยคำนวณแล้วก็ส่งกลับไปให้ฟรีค่ะ แล้วก็บอกว่ามาจาก YouTube ได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ front raise ค่ะ front raise รอบนี้ดาวจะขอแบบ ขึ้นทีละข้างก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้นะ หา ที่ที่เรานั่งแล้วมันสบาย หรือถ้า ไม่ก็คือ นั่งบนส้นเท้าของเราได้เลย ก็ยกมาซ้ายขวา อีกแค่3ท่าค่ะของท่า upper body
이런 식으로 난 내 길을 걸어가. 집어치워 이제 그만 don't bother me. 끝까지 해볼래 포기는 안 해 난. 아무도 감당 못해 원한다면 올라타. 나는 그냥 나답게 Just like this. So what, so what.
สู้ๆยกขึ้นมาไม่ยากท่านี้ ไหล่กลม ใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อแขนกุดแล้วจะสวย ต่อไปนะคะเราจะเป็นท่า lateral raise นะคะก็จะเป็นข้างๆแบบนี้แต่รอบนี้ขอพร้อมกันทั้งสองข้างเลยนะ พร้อมอย่างถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ เห็นไหมเราแบ่งแต่ละพาร์ทก็คือทั่วล่างได้ทุกส่วนเลยวันนี้ แล้วก็ใช้เวลานิดเดียวแค่30 นาทีแค่นั้นเอง ทีนี้เราต้องเกร็งจังหวะที่ลงนะคะ ขึ้นไวได้แต่จังหวะลงอย่าไวเกินไปค่ะ ต้านตอนลงนะคะ โอ้โห ตอนนี้ ต้นแขนเริ่มเมื่อยแล้ว ฮึบ โอ้สุดยอดค่ะ ทุบๆแขนนิดนึง เมื่อยสุดๆเลย ต่อไปนะคะท่า hammer curl ค่ะ ท่านี้ก็คือเหมือนเราทำ dumbbell curl เลย แต่ว่าให้เราจับดัมเบลแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาซ้ายขวาสลับกัน หรือใครอยากจะทำแบบข้างๆแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบ dumbbell curl เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ซ้ายขวาสลับกัน
She dressed, I mean, woof, the way she smelled, made my every cell scream, rum, bum, bum, bum. Huh. Who knew a Tinder date could make me feel this way? Now I'm in love and I'm ready to play. Wrote her a text like, hey baby, do you wanna hang out? But there she goes. She run around, run around, run around,
อีกนิดเดียวค่ะ โอ้วันนี้เน้นต้นแขนให้แบบสุดยอด อ่ะเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นท่า upright row นะคะ ท่านี้ก็คือเอาดัมเบลเนี่ยไว้ที่หน้าขาของเราค่ะ หน้าตักของเรานะคะ จากนั้นให้เราดึงขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็ค่อยๆลง ดึงไว ค่อยๆปล่อยลง ยกศอกขึ้นนะคะ อย่างนี้ เยี่ยมค่ะ
Did you remember what happened? Remember stepping to the club, right?
หายใจเข้า แล้วก็ค่อยๆหายใจออก ฮึบ ค่อยๆลงค่ะ เป็นท่าสุดท้ายของท่า upper body ของเราแล้วค่ะ
If you act like a douche, of course you will lose, yeah. If you act like a douche.
โอเค ต่อไปไปต่อกันที่ full body เลยนะคะ full body ค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้เราเอาดัมเบลไว้ที่หัวไหล่ค่ะ จากนั้นสควอตลงไปนะคะ แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้ โดยที่จังหวะที่เราขึ้นเนี่ยก็คือยกมือขึ้นด้วยนะคะ จะเป็นสเต็ปเดียวกัน ท่านี้ทำไวขึ้นได้นะคะ จริงๆแล้วท่านี้คล้ายๆกับท่าที่เขาเล่นกันที่ CrossFit เลยค่ะ เขาจะทำไวนิดนึงนะ แต่ถ้าใครที่ใช้ดัมเบลหนักไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ตัวเองไหวแล้วกัน
Of course you will lose, yeah.
โอเค ต่อไปนะคะ ท่านี้นะคะ เปิดขามากกว่าตอนแรกที่เราทำลงไปเสร็จปุ๊บนะคะ ขึ้นมา เหมือนกัน จังหวะเดียวเลย ลงไปแล้วก็ดึงขึ้นยกแขน ลงไปดึงขึ้นยกแขนค่ะ ตอนนี้ full body นะคะ ก็คือได้ทั้งก้นได้ทั้งขา ได้ทั้งต้นแขนด้วย หายใจออกตอนที่เราดึงขึ้นค่ะ
Remember stepping to the club, right? DJ turned it up, right? She was sweating to the song, you were lurking all along, you even touched your ding dong, right? So tell me what's your face?
4 วิ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่า reverse lunge นะคะ ไปข้างหลัง แต่ในขณะเดียวกันเราจะทำท่า bicep curl ด้วย ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สเต็ปขึ้นมา ถอยไปข้างหลัง พร้อมกับพับแขนเข้าหาตัว จับดัมเบลไว้นะคะ หันมาหาตัวเอง ฮึบพับแขนแล้วก็ลง สุดยอด โดนสุดๆเลย พอเราผ่าน lower body กับ upper body แล้วมาจัด full body เนี่ย คือมันก็จะยากขึ้นอีกสเต็ปเลยนะคะ ทรงตัวดีๆนะ โอเค เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ เราจะเอาทีละข้างนะ เหมือนท่าแรกแต่ว่ารอบนี้เอาวางบนที่พื้นเลย ยกขึ้นมา ขึ้น วางสลับอีกข้างหนึ่งค่ะ ยกขึ้นมาขึ้น ท่านี้CrossFit เต็มๆ ขึ้นมา ดัมเบล clean and press อีก 10 วินาทีค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ น่าจะเอาแค่อันเดียวก่อน เอาไว้ข้างหลังแบบนี้ ก้าวขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็ดันมือขึ้นนะคะ
I'm done with this trash. Thoughts be critical. Show me your mental state before we get physical. Pour some water in your cup, let it drip, drip, drip. Now look straight into my eyes and you sip, sip, sip.
สุดยอดไปเลย วันนี้เมื่อยเหนื่อยสุดๆ การ weight training ทำให้ระบบเผาผลาญเราดีค่ะ ใครที่น้ำหนักตัวเยอะ เผาผลาญช้าอ้วนง่าย ครบจบนะคะ กับการ weight training คุณต้องลอง weight training แบบ สม่ำเสมอดู บอกเลยว่าระบบเผาผลาญของคุณจะไวขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ แล้วหน้าท้องอะไรต่างๆที่เรามีมันจะค่อยๆลดลงด้วย ต่อไปค่ะ dumbbell burpees โหท่าในวันนี้ยากนะเนี่ย ขึ้นแบบนี้นะคะ ลง ถอยไปกลับมา ถ้าไม่ไหวก็คือแค่ก้าวแบบนี้ ถอยถอยขึ้นขึ้นแบบนี้เชื่อว่าทุกคนทำประมาณนี้ได้ แต่ถ้าใครไหวก็คือถอยไปอย่างนี้ กลับขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไปต่อ
You need a little space, yeah, boy. Is it 'cause you can't be faithful, boy?
ฮึบ
Hope she's cool.
สุดท้ายค่ะ โอ้ my god เหนื่อยจริง เหนื่อยจริง ต่อไปนะคะท่า squat ค่ะ squat ลงไปนะคะ พับแขนขึ้นทีละข้าง
Shouldn't you be keeping me at 10 when you're two?
ฮึบ
I can't help but feel sympathetic, I
พับแขนขึ้นมา ทีละข้างเลยค่ะ วันนี้ใครใส่นาฬิกา ลองบอกดาวหน่อยว่า burn ไปได้กี่แคล ความดีหรือว่าข้อดีนะของการ weight training เนี่ยมันดีตรงที่ว่าตอนที่เราออกกำลังกายอ่ะมันก็ burn ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า after burn effect ค่ะ ต่อเนื่องไปอีก 24-72 ชั่วโมงเลย นั่นหมายความว่าเป็นเอฟเฟก ที่จะทำให้เรา burn ไขมันได้แม้กระทั่งเรานอนนะคะยังมีการ burn อย่างต่อเนื่องนี่เกิดขึ้นได้จากการ weight training Oh my god ต่อไปนะคะ อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนะทุกคน ท่า push up row row ขึ้นมาท่า squat ขึ้นอย่างนี้นะคะ ท่า push up push up แล้ว <laughs> push up นะคะขึ้น row โดดขึ้น squat to press น่าจะทำได้ประมาณ3เซต หรือว่า4เซตเนาะ มา ลอง โอเค3เซตครึ่งต่อจากนั้นค่ะ ท่านี้นะคะ เราเหวี่ยงดัมเบลขึ้นค่ะ เหวี่ยงดัมเบลพร้อมนั่งไปข้างหลังนะคะ แต่ท่านี้ถ้าใครที่มันหนักเกินนะ อาจจะทำเป็นท่านี้แทนได้นะคะ นี่ท่านี้แทนได้ถ้าเกิดว่ามันหนักเกินไป แต่ถ้าใครที่อยากให้ยากกว่านี้ก็คือทำเหมือนที่ดาวทำนะคะ ขึ้นซ้ายขวาเลย สู้ๆอีก5วิ โอเค โอ้โหเหนื่อยมาก ต่อไปนะคะทำท่าที่เน้นหน้าท้องค่ะไปบนพื้น ก่อนไหมยังไม่ต้อง วุชช็อปก่อน จับดัมเบลหนึ่งข้าง ขึ้นไป แล้วก็ตรงข้าม บิดซ้ายขวาค่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวจะมีคลิปที่เป็นดัมเบลแล้วก็เน้นหน้าท้องเป็นหลักเลย30นาทีมาฝากอีกนะคะ ก็รอติดตามได้ อันนี้เห็นหลังๆมีคน คอมเมนต์ใน YouTube เยอะขึ้นก็เลยมีคลิปมาเยอะกว่าเดิมนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์นี่ก็คือก็ไม่มีกำลังใจทำจริงๆ ไม่มีกำลังใจนะคะก็เลยไม่อยากทำก่อนหน้านี้ แต่พอมีคนคอมเมนต์เยอะเราก็มีกำลังใจในการอัด อย่างที่ดาวบอกปกติอะดาวอัดคลิปใหม่ ให้นักเรียนของดาวอะที่ train กันอะ คือเดือนละ1โปรแกรมเลยนะบางเดือนนี่คือ1โปรแกรมแต่ยาว60วันแบบนี้เลยซึ่งความต่างของการออกตาม YouTube กับออกตามโปรแกรมดาวมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือ YouTube อะดาวจะออกแบบแต่ละคลิปอะคือความยากง่ายมันอาจจะ ยากก็ยากง่ายก็ง่ายมันจะแบ่งไปอย่างนี้แต่พอเป็น challenge ปุ๊บ week แรกๆมันจะง่าย week หลังๆจะยากแล้วการที่เราจะเห็นผลได้ชัดเจนมันก็อยู่ที่ว่าการทำอะไรที่มันมีความท้าทายไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะดีกว่าตรงนี้เนาะถ้าใครที่แบบว่าอยากที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะดูหน้าเพจได้นะคะ จะได้แบบว่าเข้า challenge Fit Kab Dao ด้วยเพราะว่าจะมีทุกๆเดือนเลยเดือนละ1ครั้ง หรือถ้าใครที่อยากให้ดูแลเรื่องอาหารให้ด้วยอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทักมาได้เหมือนกันเพราะเรามีโค้ชนะคะที่ช่วยดูแลให้ ทุกๆมื้อเลยที่เรากินคือเราออกกำลังกายกับดาวแล้วก็ปรับการทานด้วยกันก็จะลดได้เยอะค่ะ แดดแรงมากเวลานี้ต่อไปยากขึ้นกว่าเดิม ยกขานะคะแล้วก็บิดตัวซ้ายขวาแบบนี้ โอ้โห ทำไปล่วงหน้าแล้วเนี่ย ทุกคน สู้ ยกขา แล้วก็บิดตัวซ้ายขวา โอ้ my god มันนานมาก โอ้ สุดยอด ท่าต่อไปนะคะ แพลงกันค่ะ โดยที่เราเอา ดัมเบลไว้ข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ย้ายดัมเบล ย้ายไปมานะคะ ใช้แค่ข้างเดียวก็ได้ค่ะ โดยที่เวลาเราย้ายเราต้องห้ามให้ตัวส่ายนะคะ นี่ก็คือเป็น challenge ของเรา ห้ามให้ตัวส่าย แล้วก็ย้ายดัมเบลไปแบบนี้ซ้ายขวา ถ้าเราทำถูกหน้าท้องเราตอนนี้ต้อง burn สุดๆเลย 5 4 3 2 1 โอเคค่ะ